ตอนนี้เราก็กำลัง ตอนนี้เราอยู่โรงแรมนะเฉยๆนะ เฮ้ยอะไรโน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 อ่ะ น่าสงสาร เราเข้าไปดีกว่า
ใช่ปะอันนี้น่ารักเนาะ ไปหาซื้อที่ไหนนะ
น่ารักนะ
เดี๋ยวแม่กับป๊าไปเอากระเป๋าแป๊บนึงนะ
โอเค ทุกคนคือว่า ทุกคนคือตอนนี้ คือตอนนี้เรากำลัง แบบตอนนี้เรากำลังอยู่ในโรงแรมนะทุกคนก็คือในห้องเนี้ยมันแบบ คือมันอาจจะมีเสียงแมวมารบกวนนะแต่เราก็ขอโทษจริงๆที่มันมีเสียงแมวรบกวนคุณนะคะ ทุกคนเลยแล้วที่นี้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่โรงแรมนะ คือตอนนี้เราเพิ่งย้ายโรงแรมมาเสร็จแล้วเราก็เพิ่งมาถ่ายคลิปตะกี้นี้ คือตอนนี้เราเพิ่งมาเช็ค เช็คอินเข้านะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นะคะ อะไรอะทุกทุกคน อ่ะมันคืออะไรอ่ะ เปิดไฟฉายแล้วไม่มีแสงอะไร อะไร อะไรอ่ะ อ้าย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ คนมันเน็ตไม่ดี เอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น กันโอ้ my god ทุกคนตอนนี้ค้างไปหมดเลยอะ
เจ้าขาไปเร็ว
ทุกคนเมื่อกี้เราค้างอะ โอ้ยมันมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราเข้ามาแป๊บหนึ่ง ทุกคนเรากำลังเข้าใหม่กันนะ ขอโทษดีๆจริงๆนะ เมื่อกี้เป็นเสียงแมวเหรอ
สี่
ทุกคน
จับไว้แม่ โทรโทรศัพท์
ตอนนี้เรา กำลัง ทุกคนคือตอนนี้ มันอยู่ในที่ที่ไหนก็ไม่รู้ เอ้ยเสร็จ แล้วทีนี้เราจะต้องขึ้นไปที่ที่สูงที่สุดในโลกเลยนะไม่ถือว่าในโลกเอ้ายังไม่ทันได้ขึ้นเลย ยายทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องพักแล้วนะ คือตอนนี้เราพูดอย่างแย่ๆนิดนะยังขึ้นได้ เดี๋ยวมันจะรบกวนห้องอื่นนะ โอเค
ห้องก็ใช้ได้
ห้องห้องห้องสวยมากเลยนะทุกคนจะบอกให้คือแต่ก็วิวทิวทัศน์ดีมาก ตอนนี้เราก็ กำลัง โอ้ ก็เดี๋ยวเราซื้อไฟฉายแป๊บๆไฟฉายนี่สำคัญที่สุด เราไม่เห็นบ้านอะไรเลย
โรงแรมใหม่เขากำลัง
เออเออมันแสบตาใช่ไหม เอ้า เพื่อเพื่ออะไรอ่ะ คือมันทำทับเพื่อ อ่า โอเค
เออมันก็ต้องเข้าใจว่า
ว้าย
ราคามัน
ทุกคนตกใจหมดเลยอ่ะ
มันก็อยู่ในโซน
ตกใจหมดเลยทุกคนป้าคะพูดเบาๆหน่อยค่ะถ่ายคลิปอยู่ โอเค คือตอนนี้เมื่อกี้เราตายตั้งเหลือสามบาทเลยอ่ะ ฮะมันเขียนว่าต้องการเติมหรือไม่เอาเอาไม่เอาอ่ะเราไม่ต้องการเติมเราแค่อยาก ตุ๊กตาหมีแพนด้ากับคนเพอหมีแทนที่น่ารักมากเลยตุ๊กตา ร้านค้า วี ไอ พี มีอะไรเหรอไหนไปดูสิ ฉันไม่ใช่เออ เกมพาร์ทมาแล้ว อะไร เออ อ๋อ เออตกใจเบิดเลยเอ๊ะเราควรได้ของขวัญนะล่ะ เอ๊ะแล้วก็เพิ่งมาได้ตอนนี้ตอนนี้ แล้วก็ได้ตังค์เยอะอยู่นะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในจักรวาลเรากำลังหนี เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ แล้วก็อันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกเนี้ย เนี่ย อันนี้คืออะไรหินหินเนี่ยคืออะไร ทุกคนคือตอนนี้เรา อายุยังน้อยนะคือเราไม่บอกว่าเราอายุเท่า เราก็เลยไม่ค่อยรู้นะทุกคน เราอายุน้อยต่ำกว่าสิบขวบอะทุกคน เราขอโทษจริงๆนะทุกคน เราอายุน้อยแต่เราก็ขอจริงๆแล้วก็ขอจริงๆนะคะ
มียาสีฟันให้ด้วย เออดีละยาสีฟันแล้วกัน
ป๊าป๊าพูดเบาๆหน่อยค่ะ
โอเคอ๋อครับลูก ป๊าป๊าลืมไปว่าหนูอัดคลิปอยู่ ไอ อัดคลิปต่อนะครับลูก
โอเคมาต่อกันเถอะค่ะ เอ่อตอนนี้เรามีตังค์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอันละ
ทำไมเขาไม่มาพักที่นี่ที่บอก
แล้วเราจะซื้อซื้อ
เออ
this and this นะคะก็คือ
ฉันมากเข้าซอยเยอะสิ
คอยรักษาแอดไฟฉายไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่า
อันนี้เขาป้อนถึงว่าเข้าซอยไม่เยอะเครื่องซักผ้าก็ทำนี้
เฮ้ย ทืดทืด ได้ไหมอ๋อตังค์เหลือเจ็ดสิบแปดเลยนะทุกคน อืมดีแล้วที่เราเลือกซื้อไฟฉายมันจะได้ไม่มืด เฮ้ยแต่สำคัญมากเลยนะ ว้ายตกใจน้องหญิงคนนี้เหมือนเดิม อุ้ย วีกลมกลมปีเฮ้ย I love I love you I love I love I love เนี่ย
ไอ้แค่อยากเจอไอ้เก้อยู่นะเนี่ย
ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสีเหลืองๆตาเหลือกเนี่ย
พี่ก็ไม่ว่างนะ
ข้างบน skeleton ฉันขอออกไปก่อนออกไปดีกว่าออกไปดีกว่า เพื่อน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  I love I love you I love I love I love เฮ้ย อะไรอะทุกคนเราไม่เห็น หรือเปล่า
ที่บอกว่าทำไมไม่มาพักตรงนี้
I love I love
เขาบอกพี่
เย้เราเรารอดนะทุกคน
ตู้เย็น
คือเราได้ดีมาก
เดี๋ยวพี่เข้ามาในซอยแล้วพี่จะไม่อยากอยู่ โอโอเคลืมไปน้องไอเฟลอัดคลิปอยู่ค่ะ
โอเคค่ะต่อไปกันเลยนะ อันนี้มันเป็นตัวไอไอหรือเนี่ย เอ๊ะ เอาหายไปไหน ไม่มีแต่นี้มี เฮ้ยผีอะไรอ่ะทุกคนน่ากลัวมากเลย เออเออ เออเออเขาได้ผลแล้วก็ ตอนนี้เราขอเออ ทุกคนเราจะรีบออกไปสัญญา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  ว้าย ว้าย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  ตัวย่า ตัวแย่เลยอ่ะ แง่ จะเราซื้อไฟฉายก่อนนะทุกคนตืด ตืดโอเคสำเร็จ เรามี glow stick อยู่นะ glow stick
ใช่
glow stick glow stick glow stick เออเออโอโอเราหนีไปให้ไกลที่สุดก่อนที่มันจะตามเรามา
ไม่เป็นไรกาแฟเราก็มีชงกินก็ได้
กาแฟแก้วน้ำไปเลย แต่ถ้าเกิดฉันไปโรงพยาบาลให้น้ำก็แย่แน่
เป็นไรหรอกน้ำเราก็มีสองขวดอยู่แล้วจะเอามาทำไม ปกติเราก็กินน้ำกันน้อย
ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย ป้าป้าแท้
หืม
ฉันบอกให้คุณเบลๆนะ เอ๊ะ
ใจว่าเดี๋ยวนะ
ตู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  ตูตูตู ทุกคน ทุกโอ้พูดถึงปุ๊บรีบปวดปาก ต้องอลิซามาให้หลอกเราขออนุญาตปิดประตู ปิดประตูนะ เพื่อนเรากลัวนะเพื่อนปิดให้หน่อยได้ไหมปิดหน่อยปิดหน่อย เรากลัวเรากลัว ปิดให้หน่อยค่ะ ปิดให้หน่อยค่ะปิดปิดปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อยแกปิดให้หน่อยปิดปิดปิด ปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อย เอา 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 เอาทุกคนเดี๋ยวเราย้ายแบบแป๊บนะทุกคน ซึ่งเป็นแบบที่คุ้นเคยกันหมดหมดเลยนะคะ ใช่มันคือแมป แมปแมป แมป เอ็ม เอ็ม ทู ของ อีสเตอร์นะคะ อีสเตอร์อีสเตอร์อีสเตอร์ แนะนำแบบนี้เลยนะแจกปืนแจกมีดเยอะมากสิบสี่อันสิบสี่มีดสิบสี่ปืนกันเลยนะคะ คือตอนนี้เรากำลังเข้าอยู่นะคะ เฮ้ยผมไม่กำลังรู้ตัวละครเลย คือจริงๆตัวละครเราไม่ได้มี Robux แล้วเราเช่าเช่าชุดมานะเราเช่าชุดมานะทุกคน เออนั่นแหละที่คุณเคยที่คุณเคยที่คุณเคย หลังว่าเอ๊ะ ในที่สุดเนี่ยเนี่ยตัวละครเราเนี่ย
บายบาย
นี่ตัวละครเราเลยนะคะ นี่สวยไหม
อืม
สวยไหมทุกทุกคน มีแค่เป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ แอมมังกรี ทำไมมันไม่ได้ท่าเต้นเลย มันบั๊กหรือ เด็กฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเออเราเป็นอะไรไม่รู้ว่า เดี๋ยวออกออกออกเข้ามาก่อนเข้ามาห้องอีกครั้งจะต่ออีกครั้งจะต่ออีกครั้งเรื่อยๆเลยจะต่ออีกครั้งจะต่ออีกครั้งออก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  โอ้เย่ เขาเล่นบุกเพิ่งแอดมาเมื่อกี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ย เอ็ม เอ็ม ทู และ เอ็ม เอ็ม ทู คือจริงแล้วเราชอบ เอ็ม เอ็ม ทู มาก แบบมาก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 หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลย คือตอนนี้เรากำลัง เริ่ม คือตอนนี้เรากำลังโหลดอยู่นะ นี่คือไอจุดขาวๆนี่คือนิ้วลายเลยนิ้วเราเองอืม ยังนิ้วเราที่เรายังยินอยู่ ทุกคนเรากลัวฆาตกรมันฆ่าเราดึก
เดี๋ยวเปิดประตูให้แม่ค่ะ
แบบแป๊บนึงนะคะแม่ ปิดประตูได้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนคือ คือตอนนี้ เรากำลัง หา หาปืนอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ เอ้าเมื่อกี้มันเป็นมีดไฟก็แสดงว่า ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลย ฮะ เราไม่ทราบเลยนะ ใคร ใครมันเป็นคนทำหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเร็ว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  เร็วหนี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 เร็ว เฮ้ยมันโดนไฟเผาหมดเลย เฮ้ยทุกคน ชนะ ชนะ เย้ ทุกคนคือเรามีอะไรจะมาบอก วันนี้เราจะมาแกล้งคนกันนะ เอ้าก็ตกลงกันเลยเพื่อนตายเลย เพื่อเพื่ออะไร ทุกคนคือเออเรากำลังหา เรากำลังหา โอ้ my god คือเมื่อกี้แค่เป็นของกินเฉยๆนะทุกคน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะ เออเรากำลังหาสเปรย์อีวีคอน หาสเปรย์อยู่นะเฮ้ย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 เอาเอาสุดตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ซื้อทำการซื้อมาที่เรียบร้อยนะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเราได้เป็นอะไรเลยเมื่อกี้มันคุ้นคุ้นตาคุ้นคุ้นใจมากเลยนะ เพราะเราเราเป็นคนที่ชอบฆาตกรมาก อ่าจริงๆด้วย อืมตาซ้าย ฮิฮิฮิ แกดียังไงมาแอบกับฉัน เธอตาย เธอตายแน่เลย อ๋อค่ะ อืม อืม ทุกคนตอนนี้เรากำลังหาเฮ้ยอะไรอ่ะใครนี่ ธนาคารเอ็ก
ไม่มีอาหารเช้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเช้าไปกินข้างข้างหน้า
ที่ห้าร้อยกว่าบาทรวมค่านี้เป็นหกร้อยกว่าบาท
ทุกคนเราจะบอกให้มันมีที่ลับตรงนี้ด้วย
เกินหกร้อยห้าสิบ
เนี่ยเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเจอ ทุกคนเราขออันนี้ก่อนนะ
หกร้อยยี่สิบสี่บาท
ทุกคนเรากำลังหา หาคนอยู่ ตอนนี้เราไม่เจอเลย อึส
เจอ
อึสโดโดเอเอโดทำไมพาเรา มันตายแน่ๆเออมันค้างเกินไป เออเฮ้ยตีลังกาขว้างหางเลยนะนี่ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร ฮ่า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  เราเล่นเราเล่นทุกคนเราอยากดังมากๆแต่ก็ไม่มีใคร แต่เราก็ไม่ดังจะกระตี เออคนนี้ได้ เฮ้ยทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากไหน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  ชาไอ้น้องไอเฟโอ้โห คุณคุณก็กลาง ไอสตาร์นี่มันฆ่าเรานะ อุตส่าห์จะมาถ่ายเลย เออ โอ้ย เราเป็นนายอำเภอ โอสากำลังจะมาถ่ายคนเลย ว่าจะมี เอฟ ซี แล้วหรือเปล่ากับค้าตุยเฉยเลย โอสากำลังจะมาถ่ายเลยว่ามี เอฟ ซี แต่ตุย หรือ เปล่า หรือเปล่า ถ้าก็ก็ก็เปิดสบาย โอ้สาวมันจะมาถ่าย ให้ เอฟ ซี หรือเปล่า อ่า ไม่ก็แล้วก็ โอ้โหฮ่า ฮ่าเฮ็ดแต่แล้วก็ โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ ว้าวว้าว ฉันต้องตุยแน่ๆเออ ฉันตุยเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะปุยแล้วนะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เราถ่ายได้สองนาทีแล้วนะ เราไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย